ครับ สวัสดีครับ ในที่สุดก็ยกเลิกไปนะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะครับ ที่กลายเป็นกระแส ร้อนแรงกันมากเลยเมื่อ สองสามวันก่อน ก็คือ การที่จะต้องกดอนุญาตให้เก็บข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะครับ ในที่สุดเนี่ยทางแบงก์กรุงไทยก็ประกาศนะครับ ประกาศยกยกยกเลิก ส่วนคนที่กดยอมรับไปแล้วนะครับ เขายืนยันว่าแบงก์ยืนยันว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ก็คือจะยกเลิกโดยอัตโนมัติจะไม่เก็บข้อมูลเรานะครับ ก็ถามว่า มันมันน่ากลัวไหม ไอ้การเก็บข้อมูลแบบเนี้ย ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ แล้วอีกอย่างมันก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะครับ คุณเคยสังเกตไหมว่าบางครั้งเราเปิดเว็บเปิดอะไรดูพวกของอะไรบางอย่าง พวกสินค้าเนี่ย พอเราเปิดเฟซปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีสินค้าตัวนั้นน่ะที่เราอยากดูเนี่ยโชว์ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็คือ เขาเก็บข้อมูลเราแบบนี้นะครับ เพื่อดูพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือที่ทาง ภาครัฐทำแบบนี้ก็ก็เขาอาจจะต้องการเก็บพฤติกรรมของเราไงครับ พฤติกรรมว่าเราเป็นคนแบบใช้จ่ายอะไรบ้าง ใช้จ่ายเกินตัวไหม <laughs> ผมมองว่าอะไรรู้ว่ามันมองไปถึงอะไรไหม มองไปถึงการอนุมัติเงินช่วยเหลือเงินเยียวยาไอ้คนนี้จนจนจริงหรือเปล่าอ้าวใช่ไหมเฮ้ยคนนี้ซื้อของนู้นซื้อของนี้นะครับ ถามว่าน่ากลัวไหมผมบอกเลยเลยว่ามันไม่น่ากลัวหรอกครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะสร้างความรำคาญ และอีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้เราต้องระมัดระวังการใช้จ่ายระมัดระวังพฤติกรรมอะไรต่างๆ มากขึ้นนะครับ สิ่งที่อะไรเรียกว่า สิ่งที่รู้ดีมากกว่ารัฐบาลตอนนี้ผมบอกให้ Facebook จริง Facebook เนี่ยรู้พฤติกรรมเรามากกว่า รัฐบาลอีกเพราะอะไร เพราะบางทีเราเช็คอินใช่ไหมเราไปซื้อของเราไปโพสต์เราไปอะไรเนี่ย เขาก็รู้แล้วคนคนนี้นิสัยเป็นอย่างไรใช่ไหมใช้เงินเก่งไหมเอ้ยเป็นหนี้เยอะไหมใช่ไหมเป็นคนนิสัยคิดลบไหมเขารู้หมดครับ ก็คือมันการเป็นการเก็บ ข้อมูลนะครับ สิ่งที่เป็นผมเป็นห่วงนะครับ คือไม่ใช่การเก็บข้อมูลของภาครัฐหรอกครับ การเก็บข้อมูลของภาครัฐเนี่ยเขาก็จะหนึ่งละดูว่าคุณมีค่าใช้จ่ายแบบไหนอ่า มันมีผลไปถึงเรื่องภาษีเรื่องอะไรด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ทำผิดเราไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ แต่ที่น่าเป็นห่วงคืออะไรคือปัจจุบันนี้แอปครับแอปหลอกลวงเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแอปเงินกู้นะครับ หรือว่าไม่ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ลิงก์ของบริษัทต่างๆ ที่ปลอมนะครับย้ำว่าปลอมส่งมาให้เราอยู่เรื่อยนะครับ อย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็อะไรสตาร์บัคโคคาโคล่าเป๊ปซี่และเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอีกกี่บริษัทที่ ลวงนะครับ ขอย้ำนะครับ ไม่ใช่ของจริงจากบริษัทนะครับ มันมีจุดสังเกตก็คือว่า บริษัทพวกนี้ถ้าเขาถ้าเขาทำคอมแคมเปญพวกนี้เขาไม่ส่งมาหาเราตามเฟซตามไลน์แล้วครับ เอส เอ็ม เอส แล้วครับเขาจะ ประกาศผ่านสื่อก่อนนะครับ ตามหลักเลยเนี่ยมันไม่มีหรอกที่ว่าจะส่งมาแบบแบบนี้แล้วบางทีที่ที่จุดสังเกตนะ คนส่งบางทีเป็นเพื่อนเรา <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะสมมุติว่าคุณได้รับแล้วคุณกดกดรับปุ๊บ มันก็จะลิงก์ มันจะเอา คือมันจะเก็บรายชื่อเพื่อนคุณเนี่ย ในเฟซในมือถือในอะไรในอะไรเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเพื่อส่งไปโดยเป็นชื่อคุณแล้วเพื่อนไม่รู้ก็กดรับไปนะครับกดรับปุ๊บกรอกข้อมูลปั๊บโอ้โหทีนี้ละเราไม่รู้ตัวใช่ไหมกรอกข้อมูลปุ๊บอย่างที่มันมีเคสหนึ่งใช่ไหมครับมีน้องคนหนึ่งก็คือ ให้รายละเอียดบัตรเครดิตไปเป็นไงครับโดนหักไปหนึ่งดอลลาร์ มันเอาไปซื้อของหรือไปสมัครอะไรก็ไม่รู้นะครับและจะต้องเสียรายเดือนอีกหกสิบเก้าดอลลาร์ โอ้โหต้องรีบไปอายัดบัตรเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ผมบอกเลยเลยว่าน่ากลัวกว่าเพราะว่าถ้าเราสังเกตนะเวลาเราโหลดแอปเนี่ยมันจะมีข้อความที่บอกว่าอนุญาตให้ถึงข้อมูลรูปภาพถ่ายอะไรไหมข้อมูลส่วนตัวไหมนะครับบางทีเรามีอะไรที่เป็น สมมตินะมีคลิปอะไรที่ไม่อยากเปิดเผยรูปที่ไม่อยากเปิดเผย มันหลุดได้ครับจากการโหลดแอปพวกนี้ ฉะนั้น ก่อนทำอะไร ต้องตั้งสติและคิดให้ดีนะครับมิจฉาชีพทุกวันนี้หลอกลวงมากมายนะครับ อ่ะ ถามว่า แอปเป๋าตังน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวแต่อาจจะสร้างความรำคาญแต่ตอนนี้เขายกเลิกไปแล้วนะครับไม่มีการติดตามไม่มีการเก็บข้อมูลแล้วนะครับสิ่งที่พวกคุณต้องระวังกันตอนนี้คือ แอปต่างๆที่ เราไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่าแล้วก็ แอปเงินกู้นะครับแล้วก็ลิงก์ที่ให้รางวัลต่างๆนะครับโดยให้เรากดเข้าไปนะครับ อย่า ลบทิ้งได้ก็ลบไปเลยนะครับเพราะว่า จงจำไว้ ของฟรีไม่มีในโลก <laughs> จริงเพราะว่า มันต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับอะไรที่มาฟรีๆอ่ะมันมักจะมัน โดยที่เราโดยที่มาหลอกล่อเราอ่ะมันมักจะเกิดความสูญเสียภายหลังตามมาใช่ไหมครับวันนี้ให้ฟรี เราจะรู้ได้ไงว่าพรุ่งนี้มะรืน อาจจะไม่ฟรีก็ได้ใช่ไหมครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเราได้สูญเสียข้อมูลให้กับแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ไปแล้วนะครับ อย่าหลงเชื่ออย่าตกเป็นเหยื่อเพราะผมบอกได้เลยว่ามันจะมีมาเรื่อยๆนะครับคุณไม่ต้องกลัวหรอกวันนี้พรุ่งนี้มะรืน มันจะมีมาเรื่อยๆมันหมดยุคของไอการแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาแล้วครับเพราะอะไรเพราะว่าคนรู้มากแล้ว แล้วมันแล้วตำรวจเขาจับได้ใช่ไหมแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาจับได้ไอ้พวกนี้ก็คิดวิธีใหม่ใช้วิธีส่งลิงก์นี่แหละส่งลิงก์แล้วดูดเอาข้อมูลมันมันออกมาบางทีไปสมัครเกมออนไลน์บ้างไปสมัคร อะไรล่ะ สมัครไอ้ เกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เตือนกันไว้นะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเพราะ ปัจจุบันเทคโนโลยีมัน ยิ่งก้าวไกลไปเท่าไหร่มิจฉาชีพก็ปรับตัว ไปเท่านั้นนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะครับ ครับขอให้ โชคดีทุกคนครับมีความปลอดภัยนะครับอย่าหลงตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพสวัสดีครับ